โมโคเซ่ Poly Hydroxy Acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าอีไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ เอ เอช เอ อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบลื่นๆอ่ะไม่หนักหน้า นะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคือง รับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท โมโค
ไป โอ้อย่างแรกก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ทำงานร่วมกับ Twelve Plus ครับ แล้วก็ดีใจมากที่ได้ร่วมกันกับคิมแทฮีครับผมก็ซึ่งเป็นนางฟ้าของเกาหลีก็ก็ก็ดีใจฮะ
เขาเป็นยังไงบ้างคะหมากเป็นไงบ้าง
น่ารักมาก สมคำล่ำลือครับ ก็สวยมากจริงๆ แล้วก็ทำงานเก่งมากมืออาชีพมาก ก็ระหว่างถ่ายทำก็ถ่าย เอ่อรวดเร็วค่อนข้างรวดเร็วนะครับผมก็เพราะว่าเขาเก่งด้วยแล้วเราเราเข้ากันได้ดี
เขาบอกว่าเราหล่อด้วย
โอ้ ปลื้มมากปลื้มมากเขาก็สวยมากเหมือนกันครับ
เห็นว่าถ่ายทำกันไปจนมีวาระแซวกันเลย
อ่าฮะ แซวกันว่า
ว่าแบบไปแบบอะไรปิ๊งปังเขาหรือเปล่าชอบ
อ๋อ ไม่ครับก็ทุกอย่างเป็นการแสดงครับผม
อืม
<laughs> เตรียมเตรียมตัวยังไงนะครับผมก็สำหรับเอ่อโฆษณาชิ้นนี้นะครับ ก็ดูแลตัวเองดูแลตัวเองมากขึ้นแล้วก็แล้วก็ส่วนเรื่องการทำงานกับเอ่อคิมแทฮีเขาก็เราก็ไปศึกษาว่าเขาไปทำอะไรมาบ้างเล่นละครเรื่องอะไรบ้าง ก็ไปดู ดูความความดูการทำงานของเขาอะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็ชื่นชอบชื่นชม
ได้ร่วมงานกันทั้งหมดกี่วันครับ
ร่วมงานทั้งหมดเอ่อตอนนี้รวมเป็นสามวันครับผม
หลงเสน่ห์เลยไหม
น่ารัก
เห็นในซีนเห็นในซีนต้องมีถึงเนื้อถึงตัวหอมแก้มด้วยใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับใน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 โฆษณาก็จะมีมีช็อตที่แบบเอ่อต้องเข้าใกล้กันมากๆ มาก ๆ ก็ก็ นั่นแหละครับ <laughs> ก็
มีคนแซวบ้างไหมเอ่ย
แซวบ้างไหมก็ทางลูกค้าทางอะไรก็แซวบ้างเหมือนกันว่าเฮ้ยนี่มันมาจาก inner หรือว่าคือการแสดง
แก้มสาวเกาหลีหอมสู้สาวไทยได้ไหมคะ
<laughs> ยังไง สาวไทยก็อยู่ในใจผมเสมอครับอ่า
เออเอาสาวคนล่าสุดที่เป็นประเด็นเลยกันน้องโมเขาก็มองว่าเราเหมือนบัฟกับวิวเพราะวิวเขาเปิดตัวแฟนเราก็เลยเปิด
อ๋อ
อะไรเออ
ไม่ใช่อย่างนั้นเลย ไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับ ก็จริง ๆ จริง ๆ เรื่องข่าวกับโมนะครับ ก็ จริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้อยากจะให้ <coughs> อะไรหรอกนะ ก็จริง ๆ เราก็บอกไปแล้วว่าเราเป็นพี่น้องกันนะครับผมก็อนาคตก็บอกหลายรอบแล้วมันก็คืออนาคตมันก็ยังไม่รู้อยู่ดี
ค่ะ หลังจากที่พูดไปวันนั้นมีได้คุยกันไหมคะว่าแบบเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตโมบ้างอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็ก็คุยกันนิดหน่อยก็คุยกันนิดหน่อยครับ
ค่ะ
ผมก็ก็ได้หลังจากสัมภาษณ์ปุ๊บผมก็ได้บอกไว้ว่าเออเนี่ยให้สัมภาษณ์เป็นแบบนี้นะอะไรแบบนี้อืมเขาก็เขาก็ไม่ว่าอะไร
เขาโอเคที่จะเป็นข่าวกับเรา
เขาก็ตลกอ่ะเขาก็ตลกอ่ะ ใช่อืม
มีแฟนๆ anti บ้างไหมคะ แฟนๆคู่จิ้นเรากับคิมไป anti โมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ก็มีบ้างก็มีบ้างแอนตี้เราด้วย
เออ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 
เราด้วยก็จริง ๆ ก็อยากจะบอกว่า เอ่อก็ใครจะคิดยังไงก็แล้วแต่ครับผมผมก็ไม่สามารถไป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 ทำความเข้าใจกับทุกๆคนได้นะครับ ก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็จะเกิดขึ้นต่อไป แล้วก็อนาคตเป็นยังไงก็คอยติดตามดูแล้วกัน
เป็นห่วงโมไหมคะว่าเขาต้องมาเตรียมตัวรับมือกับศึกของเรา
เป็นห่วงโมไหมจริง ๆ ก็เป็นห่วงแหละ ก็ก็ถึงได้ส่งส่งข่าวไปบอกว่าอะไรเป็นอะไร
มันจะทำให้เราแบบอัพรูปกับโมน้อยลงกว่าเดิมหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ก็ต้องระวังตัวมากขึ้นหน่อยนึงครับผม อืม ก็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 กันไว้ดีกว่าแก้
บางคนอืม
หลังจากนี้ก็อาจจะแบบไม่ได้เห็นรูปคู่รูปอะไรอย่างนี้ด้วยกันแล้ว
<laughs> ไม่แน่นะ ก็อาจจะมีบ้างแหละ ก็อาจจะมีบ้างแหละ
บางคนก็บอกว่าโมแค่ตัวหลอกอะมา
หลอกใครเหรอ
<laughs> นี่เราอาจจะมีคนอื่นแต่ว่าเอาโมเป็นตัวหลอกเพราะเป็นเด็กบ้านเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ไม่มี อ๋อเปล่าครับเปล่าเปล่าไม่มีไม่มีไม่มีอะไร
อืมก็ยืนยันว่าตอนนี้เอาเป็นโมแล้วกันที่สนิทสุด
ตอนนี้ก็คอยดูอนาคตต่อไปแล้วกันครับ ผมก็อยากยังพูดได้ไม่เต็มปาก
อืม
ลุ้นขึ้นไหมก็ก็อยากให้ทุกคนช่วยลุ้นแล้วกัน
อืม ถือว่าจีบอยู่ไหมคะ
จีบอยู่ไหมดูดูกันไปแล้วกันครับ
เออ
พูดอย่างนี้เหมือนเปิดทางนะ
เออ
เห <laughs> รอ
เออ
เหรอเหรอ ก็ตอบกลางๆไง
อืม
ครับ
อืม โอเคเนอะ
โอเค
โอเค
เออ
ขอบคุณครับ
โอเค
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว